าเชื่อว่าน้ำของเจ้าต้องจับใจด้วยเหมือนกับใบหน้าผุดผ่องของเจ้าข้าชื่อว่าสิทธาโคตมโอ๋คนที่อ้างว่าพระเจ้าไม่มีจริงเง้นเลยข้าไม่ได้บอกว่าไม่มีจริงและไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีจริงเราจะคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้เช้าตอนนี้ดึกมากแล้วคืนนี้พักในอาสมของข้าก่อน เชิญอาสมนี้ของใครกันอ๋ออาสมนี้เนี่ยเป็นของข้ากับลูกศิษย์ข้าคืออุรุเวลากัสยัมข้าเคยได้ยินชื่อท่านท่านคืออุรุเวลากัสยัมผู้ให้ที่พักพิงแก่มุนีในฤดูมรสุม <c oughs> คืนเนียนะ เจ้าพักในกระท่อมข้าก่อนเถอะนี่ขอรับข้าจะพักผ่อนหลังจากที่ทำสมาธิถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าขอพักที่กระท่อมนั้นได้ไหม,มท่านกูรรมีงูพิษเข้าไปอยู่ในกระท่อมนั้นมันจะไม่ออกมาถ้าหากมันกัดท่านละ่ะ จ้าวางใจเธอข้าจะพักที่นั่นท่านอาจารย์ท่านห้ามเขาสิตอนนี้เขาไม่อยู่เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว จงย้ายเข้าป่าไปเถิดที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าถึงเจ้าไม่ทำร้ายใครแต่คนจะทำร้ายเจ้าเพราะความหวาดกลัวชีวิตเจ้ามีอันตรายที่นี่นะ เ้ามาแล้วล่วันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลยข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะทำไมตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัยและถามออกไปต่อหน้าศิษย์ของท่าน ถ้าอาจจะมีปัญหาได้นอตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าเถอะเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหมอืมท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหมเชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้าไมา่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูดจะพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาจะพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนาเจาบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาปจะปลุกสติปัญญาและทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำถามทั้งาศาสนาทั้งคำบรมเนียมและทั้งการบูชามันไร้ประโยชน์นังือถ้ามีคนที่อยากข้ามปอีกฝ้าของแม่น้ำเขาจะต้องทำยังไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่าว่ายน้ำข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปละ่ะถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ่าของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองละ่ะ เราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขาด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทยบามอย่างนั้นหรือถ้าเขาทําพิธีบูชาถาวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้งแต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายได้เช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธะได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ผู้กล้าแห่งยุควันนี้เรามาขอพึ่งพาท่านวันนี้เรามาขอพึ่งพาศาสนาวันนี้เรามาขอพึ่งพาคนกลุ่มนี้ท่านจะพาเราให้รอดจากโลกที่ทนทุกทรมานนี้ได้แน่นอน